สวัสดีครับโอเค กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปสอนนะครับของ Thai Tutorial นะครับ โอเค วันนี้เราจะมา ทำ ตกแต่งรูปกันนะครับ ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ เป็นทริป การใช้งานตกแต่งรูปนะครับ ก็ลักษณะทำก็คือเราจะทำเป็นรูปนะครับ มีรูปแล้วเราได้ทำกรอบรูปนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ โอเค อาจจะไปโพสใน Facebook เก๋ๆ หรืออาจจะไปโพสใน พันทิปหรือทำรีวิวหรืออะไรเงี้ย ลักษณะก็จะเหมือนกับอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ตัวอย่าง ก็จะเหมือนกับตัวนี้ เดี๋ยวผมย่อหน้าผมก็ ภาพมันใหญ่ กระทู้มันใหญ่ เดี๋ยว โอเค ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำกรอบรูปกันนะครับ ลักษณะคือประมาณนี้ โอเค มาต่อนะครับพอดีเมื่อกี้โทรศัพท์เข้า นะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้นะ ที่ให้ผมดูตัวอย่างเนาะโอเค ก็เราก็มาเริ่มกันเลยนะ ปึ๊บผมก็จะมีรูปอยู่รูปหนึ่งผมนี้รูปผมเอา รูปนี้ละกัน เพราะว่าเป็นรูป ที่ผมทำเองเนาะ โอเค แล้วผมต้องการทำกรอบนะ ผมก็ select นะครับ ไปที่ select นะครับ แล้วก็ all นะครับ โอเค ผมก็จะเลือกทั้งหมดนะ เสร็จแล้วผมก็เลือกtransfer selection นะครับ โอเค แล้วเสร็จแล้วตรงนี้ ผมก็ไปดูตรงนี้นะครับ ผมต้องการให้กรอบเนี่ย ลดลงมาสัก 10% อ๋อไม่ใช่สิ ผมต้องเป็นไอ้นี่ ต้องเป็น 95โอเค ตรงนี้ผมก็อีก 95ก็คือมันจะลดลงมา ประมาณ 95% ของรูป นะครับ หรือถ้าเกิดไม่พอก็ 90ลองปรับให้มันเท่ากันนะ โอเค ประมาณนี้ผมก็ apply เนี่ยแค่นี้ ผมจะได้กรอบมานะครับ เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยผมก็ไปที่ ด้านนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ไปที่ Mask ไปที่ตรงนี้นะครับ Add Mask เนี่ยนะครับ กดลงไปปึ๊บ ไอ้กรอบตัวเนี้ยมันก็จะโดน Mask ไว้ มันก็จะหายไปนะครับ ผมก็ไปสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา ตึ้มสีขาวนะครับ แล้วผมก็สร้างให้มันเป็นทามันสีขาวนะครับ โอเคปึ๊บทาเป็นสีขาวปุ๊บตัวนี้นะครับ โอเค ไอ้ส่วนที่ mask ที่โดนหายไป ก็จะกลายเป็นสีขาวเนาะ จากนั้นนะ ผมก็มาที่ตัวนี้ layer ที่เราทำมาร์กไว้นะครับ กดที่ตัวนี้นะครับปึ๊บกดหนึ่งที นะครับ เสร็จแล้วผมก็ไปที่ตัวนี้นะครับ property นี่นะครับปึ๊บกดนะครับ ไปที่ mask นะครับ โอเค ผมอยากให้กรอบนี้มันดูแบบ เป็นฟุ้งๆหน่อยนะครับ ผมก็เลื่อนตัวนี้ เลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนไปดูนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ กรอบแค่ฟุ้งๆหน่อย มันจะดูแบบดู soft ๆนิดนึง อันนี้ก็แล้วตามชอบเลย จะเอาฟุ้งแค่ไหนนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ โอเค แค่นี้เอง เสร็จแล้ว เราก็ได้กรอบนะครับ แล้วก็ดู ฟุ้งๆ ดูไม่แบบไม่ธรรมดาเนาะ เราก็จะสามารถติด จะใส่ ลายน้ำไป ใส่นู่นนี่นั่นไปนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ภายในไม่กี่นาทีนะครับ โอเค ก็ขอบคุณครับที่รับชมก็ อย่าลืม Subscribe นะครับ เราก็จะมีทริปนะครับ การใช้งานโปรแกรมต่างๆนะครับ หรือใครอยากได้อยากให้เราสอนโปรแกรมอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำสอนให้นะครับ ตอนนี้ผมมีโปรแกรม วางแผนจะสอนไว้หลายๆตัวเหมือนกันนะครับ โอเค ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ